จากเคสคุณยายที่ระยองนะครับที่อายุเก้าสิบปีที่ผมได้ลงพื้นที่ไปทำมานะครับ ซึ่งปรากฏว่าหลังจากทำพิธีมาได้ประมาณ สามสี่ วันคุณยายก็เสียชีวิตอันนี้เราก็อธิบายก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือครอบครัวนึงนี่ว่าหลังจากที่เราทำพิธีแล้วเนี่ยคุณยายก็จะละสังขารเนื่องจากสิ่งที่มีอยู่ในตัวคุณยายเนี่ยเอ่อเราทำพิธีปลดปล่อยเขาร่างก็ต้องเสียชีวิต ไม่ต้องมาดราม่าเพราะเคสที่เกิดลักษณะแบบนี้เราเจอกันบ่อยมากโดยทรมานทรมานใครครับทรมานร่าง ทรมานคนดูแล ซึ่งเราก็บอกตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า คุณยายไม่ใช่ตัวคุณยายเลยตอนนั้นแต่หลังจากที่เราไปทำพิธีมาแล้วผลปรากฏว่าคุณยายรู้สติหมดเลยเรียกลูกเรียกหลานมาคุยครับ เหมือนคนไม่ป่วยเลย แต่ สามสี่ วันยายก็ละ
นี่ยายที่เสียไปจากที่หมอปลามาทำอันนี้ยายเสียเองหมดลมหายใจไปเอง ต้องขอบคุณหมอปลาด้วยนะคะ ยายเสียเมื่อวันพฤหัสเวลา สิบสี่นาฬิกาครึ่งนะคะ หมดลมหายใจไปทีละนิดนิดเองนะคะ ต้องขอบคุณหมอปลาด้วยนะคะ ที่ทำให้ยายไปสู่สุคติ ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป
นั่นคือเขาเรียกว่าเมื่อวิญญาณที่มันแฝงในตัวยายออกไปแล้วตัวของคุณยายก็จะเข้าเหมือนว่าจะอยู่ในตัวเองได้ปกติแต่ด้วยสังขารคุณยายครับ ที่มันแย่ที่มันทรมานอยู่ก็ทำให้คุณยายเสียชีวิตนะครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าหลังจากคืนนั้นนะครับที่ผมไปทำพิธีให้กับคุณยายมาปรากฏว่าผมกลับมาที่เพชรบุรีเชื่อไหมอันนี้ไม่ได้โกหกผมนอนไม่ได้เลยมันเหมือนพอทำท่าจะหลับตาเนี่ยมันเหมือนใครมันมันมาอยู่กับผมอะเหมือนมาขออะไรผมสักอย่างซึ่งคืนนั้นทั้งคืนผมนอนไม่ได้และรุ่งอีกวันเนี่ยถึงผมจะนอนได้ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยนานๆทีผมจะได้เจอนะครับย้ำนะครับเคสคุณยายเนี่ยเราไม่ได้ไปรักษายายให้หายจากการเจ็บป่วยแต่เราไปผูกวิญญาณที่มันมาอยู่ในร่างคุณยาย เมื่อวิญญาณนั้นเข้าไปแล้วร่างก็จะต้องละสังขาร คนที่รับไม่ได้แต่บอกว่าเฮ้ยครอบครัวนี้ไม่รักแม่เหรอเปล่ารักครับ แต่เห็นแม่ทรมานเนี่ย แล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่แม่ตัวเองเนี่ย เขาว่ามันมันเหมือนตายทั้งเป็นนะครับนะต่อจากนี้ไป ก็ อย่างที่เขาบอกก็ทำพิธีสวดพระอภิธรรมก็นำร่างยาย นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยขอให้ดวงวิญญาณของคุณยายเนี่ยอยู่ในภพในภูมิที่มันเป็นมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแต่ผมขอบอกนะครับการทำพิธีแบบนี้ ผมก็ต้องขออโหสิกรรม กับคุณยายด้วยซึ่งก่อนทำเราก็อโหสิกรรมของคุณยายก่อนแล้วก็บอกครอบครัวเขานะครับฝากด้วยนะครับ